สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเต็งก็อยู่ที่โลตัสนะคะ พอดีว่า หนูจะกลับลาวแล้วใช่ไหมคะ หนูก็เลยมาหา พอดีมีคุณน้านะคะ ฝากซื้อของนะคะ หนูก็เลยมาซื้อของที่โลตัสนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาหาซื้อของกัน ซึ่งของที่จะซื้อในวันนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นพวก เอ่อ นาฬิกานะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า หนูก็เลยจะมาหาซื้อของด้วย คือหนูก็จะมาหาซื้อของให้แม่ด้วยค่ะ แล้วก็มาซื้อเครื่องสำอางด้วย แล้วหลายคนก็ถามว่าน้องตุ๊กจะกลับลาวนานไหม หนูจะกลับลาวประมาณใกล้ๆเปิดเทอมถึงจะกลับมานะคะ ใกล้ๆเปิดเรียนนู่นแหละ เพราะว่ากลับลาวประมาณอ่ะ อันนี้คืออยู่ช่วงปีใหม่ไงค่ะก็เลย
อย่าไปทำกับใครอีก
ก็เลยกลับ บ้านค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่กลับใช่ไหมก่อนที่จะไปปฏิบัติธรรมแต่ว่า เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจก็คือจะกลับ แต่ช่วงปีใหม่อย่างเงี้ยเขาบอกว่าของ ของลดเยอะมาก แล้วก็ ของลดเยอะ ของลดเยอะแล้วก็ คนเยอะ เพราะว่าช่วงปีใหม่เขาจะซื้อของกลับไปให้ คุณพ่อคุณแม่กันนะคะ แล้วก็เห็นในข่าวว่ามีรถที่กลับต่างจังหวัดเยอะด้วย หนูไม่สบายเจ็บคอ เดี๋ยวหนูหาซื้อของแป๊บหนึ่งนะคะ
เอาไหมพี่ ได้ค่ะ
แบบนี้มีอีกไหมคะ
สีขาวเหรอ
ใช่ค่ะ
พี่มีแต่สีดำอะค่ะแต่ตอนนี้นะ
หรอคะ
ใช่ เป็นเคส
ไม่มีสี
มา ตอนนี้มา
มีของผู้ชายไหมคะ
ผู้ชายข้างล่างมีนะ
หรือว่ามีแค่ของเฉพาะผู้หญิง
อ๋อพี่ตรงนี้อ่ะนี่สีดำลูก ได้นะขอบคุณจ้า
อ๋อ
ไม่ฟรีจ้าประกันเราประกันอยู่ครอบคลุมอยู่จ้ะ ไม่เป็นไรถึงปีหน้าเลยมิถุนาปีหน้าจ้ะ ถ่ายได้นะ
แล้วของผู้ชายอะค่ะ
ผู้ชายรุ่นนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก่อนเดี๋ยวพี่ถ่ายไปถามยะข้างล่างให้นะ
ได้ค่ะ
หนูจะเอาสีดำด้วยไหมอ่ะ แต่เหมือนจะมีสีขาวด้านล่างอ่ะ
ได้หมดค่ะ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ส่งให้ให้เพื่อนแป๊บนึง รุ่นนี้ขอเป็นของผู้ชายนะ เห็นไหมคะ
อันนี้ของผู้หญิงใช่ไหมคะอ๋อใช่
นี่ของผู้หญิงจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ถ่ายไปให้เขาก่อนอย่างเงี้ยผู้ชายก็มีแต่ว่ามันจะไม่ม
แล้ว
ี มันจะใหญ่กว่านี้นะหน้าปัดจะใหญ่กว่านี้
ค่ะ
พี่ถามเพื่อนพี่ให้ ร้านเดียวกันร้านเดียวกัน
ตอนนั้นหนูเคยซื้อให้หนูเคยมาซื้อกับพี่ครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
นะ
แต่น่าจะปีที่แล้วมั้งคะ
อ๋อของของมันก็มาเรื่อยๆค่ะมาเรื่อยๆแล้วก็หมดไปของมาหมดไปของมาหมดไปค่ะ ค่ะ
อืม
มีแบบ มีแบบนี้เป็นของผู้ชายไหมหน้าปัดจะสีดำหรือสีขาวก็ได้
นี่นะคะหนูก็ คือน้ากับคุณลุงฝากซื้อนาฬิกานะคะ
ทีวี
หนูไปซื้อนาฬิกาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้ก็
ที ซี แอล ตัวนี้เป็นระบบปฏิบัติ
มาหาเดินดูว่า
นะตัวนี้สามารถโหลดแอป ทุกแอปในมือถือได้เลยนะตัวนี้
เดินดูรองเท้า
ด้วยทดสอบด้วย
รองเท้าสวยจัง
มือถือเราก็ได้ ห้าสิบห้านิ้ว
อ้าวไปไหน มาซื้อนาฬิกาให้นะ
จ้า
โอ
อุ้ยสวัสดี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาซื้อมาซื้ออะไรซื้อ
สบายดีไหม คือ how to say
เอ่อ
เอ้าไปไหน
Can you say English?
<laughs> อ่า ice ice cooler
อ่ะ ไอศครีม
อืม
โอ้ ได้ยัง
ได้
ได้แล้ว finish แล้วใช่ไหม
อืมอืมอืมโอเค
โอ้โอเค
bye bye take care นะ see you
Bye bye, see you นะ Have a good day นะคะ
okay take care นะ
Take care.
Okay, are you okay? You alright?
Yes, it's okay. mm, I'm good.
Okay okay please take good care. Okay, thank you.
Thank you.
Bye bye.
Bye bye จ้ะ เจอเพื่อน
พัดลมเราก็มีนะพัดลมตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อช้างฮาตามิ
ไปมาก็มาเจอเพื่อนนะคะ <laughs>
เครื่องเสียงเราก็มีนะ
ดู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 
ยี่ห้อซัมซุง ราคาตามปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท ตอนนี้ลดเหลือ
เจอเพื่อนว่าเมื่อกี้หนูว่าหนูจะดูรองเท้าใช่ไหมคะ แต่คนเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ไงรองเท้าเมื่อกี้ มันสวย เดินเลย
ลูกค้าท่านใดสนใจนะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราลดราคาสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องรับปีใหม่เลยนะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นเครื่องซักผ้าแอร์ ทีวี กระเป๋าล้อลาก หม้อหุงข้าว กระทะไฟฟ้า
สวยอ่ะ
เตารีด
แพรก็ดีดีด้วย
พัดลม เครื่องติดน้ำร้อน หม้อลมร้อน
ราคาก็ น่าลอง <laughs> ราคาก็น่าลองด้วยค่ะ
ลูกค้าท่านใดที่สนใจเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นจาก หรือว่า จับฉลากอะไรเงี้ย
ราคาก็โอเคด้วย
ไฟฟ้า
หนูก็หาซื้อหาดูเสื้อให้น้องโอโต้อยู่ ออโต้แปดขวบเองเออแปดขวบว่าสั้น อายุเอ้ยแปดสองเดือนสามเดือนเองหนูก็หาเสื้อให้น้องอยู่ว่า น้องจะใส่ยังไงอ่ะ ไม่รู้ว่าน้องตัวเล็กขนาดไหน มีแต่ชุดน่ารักน่ารักอ่ะ แต่หนูไม่รู้แต่หนูไม่รู้ว่าน้อง <laughs> ตัวโตหรือยัง น้องอยู่ในระดับไหนหนูยังไม่รู้เลยอ่ะ ตายแน่ๆ ไม่รู้ว่าน้องตัวประมาณไหน
สูงสุดถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
ถ้าน้องเป็นผู้หญิงนะหนูจะซื้อตัวนี้ให้แต่อันนี้น้องเป็นผู้ชาย น้องเป็นผู้ชายหนูเลยเดาไม่ออกว่าหนูต้องซื้อยังไงให้น้อง อันนี้ก็ตัวใหญ่เกินไปใช่ไหมคะ อันนี้ตัวใหญ่
ทุกท่านนะครับรวมทั้งน้อง
คิดไม่ออกเลย
ตู้เย็นไฟฟ้า
ออโต้ลูกลูกจะใส่ตัวประมาณไหน
ไม่ว่าจะเป็น
พี่ไม่รู้นาไม่รู้
เราจัดรายการโปรโมชั่นพิเศษให้
ถ้าเป็นผู้หญิงนะ อันนี้เลย แต่อันนี้เป็น ผู้ชาย ผู้ชายหนูไม่รู้ ออโต้ลูก ลูกใส่อันนี้ไปเลย <laughs> หนูไม่หนูไม่สบายนะคะหนูก็เลยเสียงก็เลยยังยัง ยังไม่หายดี นี่นะคะหนูก็ได้ให้น้องแล้วนะคะ ประมาณสองเดือนสามเดือนก็ประมาณนี้ค่ะ <laughs> ก็ตัวละร้อยเก้าสิบบาทสองตัวก็สามร้อยกว่า อันนี้ได้เป็นชุดนะคะเอ้ยมันแยกมันแยกมันไม่ได้รวมเป็นชุด มันแยกมันมันแยกเป็นตัวแล้วเราก็เอากางเกงใส่อย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะได้แล้วให้น้อง น้องโอโต้ เออแบบมันมัน มันไม่ค่อยมีตัวเลือกเยอะอะค่ะ มันไม่ค่อยมีตัวเลือกให้น้องเยอะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าน้องยังเล็กอยู่ น้องยังเด็กอยู่มันก็เลยมีตัวเลือกให้น้อยแต่ถ้าแบบประมาณสัก ขวบสองขวบอย่างงี้โอ้โหกำลังเยอะเลยกำลังแบบชุดน่ารักน่ารักเยอะแต่อันนี้น้องยังเล็กอยู่มันมีเลือกแค่นี้จริงๆอะ ค่ะ อันนี้หนูได้รองเท้าของหนูใช่ไหมคะ แล้วหนูก็หาซื้อเสื้อให้พ่อตัวหนึ่งหนูไม่รู้ว่าพ่อจะชอบหรือเปล่า เพราะว่าพ่อชอบแต่งตัวแบบคาวบอย ปีใหม่นี้นะคะ อันนี้เป็นเงินที่ทุกคนไม่ต้องห่วงหนูนะคะว่าหนูจะเอาเงินที่ไหนใช้ อันนี้เป็นเงินที่หนูเก็บตั้งใจจะซื้อของขวัญปีใหม่ให้พ่อกับแม่อยู่แล้วค่ะ แต่มันอาจจะราคาแพงนิดนึง แต่ก็นั่นแหละ แต่หนูก็ตั้งใจที่จะซื้อให้พ่ออยู่แล้วค่ะ เพราะว่าพ่อชอบแต่งตัวแบบคาวบอย ส่วนแม่ก็ชอบใส่แบบเสื้อที่เป็นแบบรัดรูปแล้วก็เป็นชุดลงนะคะ ตอนนี้หาซื้อเสื้อให้พ่อได้ได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นของปีใหม่ที่หนูตั้งใจซื้อให้พ่อค่ะ แล้วก็ได้ชุดหนึ่งให้น้องออโต้แล้วค่ะ ก็ปีนี้ขอให้แค่พ่อกับแม่ก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ปีหน้าค่อยให้ของขวัญตัวเอง ปีนี้ให้พ่อกับแม่ไปก่อน ตอนนี้หาเสื้อของแม่อยู่ค่ะ เออ เสื้อของแม่ไม่รู้ว่าแม่ชอบแบบไหน ก็ ดื้อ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 มา เดี๋ยวมาหาเสื้อของแม่กันค่ะ หนูไม่ได้ไปฟิวเจอร์ค่ะ เพราะว่าไปฟิวเจอร์ไม่ทัน ไม่รู้ว่าแม่ชอบ แม่น่าจะไม่ชอบแบบนี้ อันนี้เป็นแบบรัดด้วยหูราคาแพงเกิน แพงอยู่เด้ แต่ไม่รู้ว่าแม่จะใส่ได้ไหม แม่เป็นคนตัวเล็กด้วย ถ้าใส่ต้องเป็น S เท่านั้น แต่ S ไม่มีเลย แม่หนูเป็นคนตัวเล็กกว่าหนูเลย แต่ว่าแม่เล็กกว่าหนูอีก ก็เลยหาซื้อเสื้อผ้ายากนิดนึง พ่อต้อง L อยู่แล้ว
และหกสองศูนย์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นแอร์เครื่องซักผ้าหม้อข้าวเตารีดน้ำร้อนนะครับลดสูงสุดถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้หากระเป๋าให้แม่อยู่ แม่น่าจะมีเสื้อผ้าเยอะแล้วเดี๋ยวหนูเอากระเป๋าให้แม่ดีกว่า
ครับสวัสดีครับวันนี้ เรามาตามหาวันทองของเรา กลับเลยนะครับเปิดหัวหน้า
นี่นะคะ ตอนนี้หนูก็ซื้อของแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้ของเยอะเลยค่ะ แล้วก็ได้เสื้อให้พ่อนะคะ ซึ่งเป็นตังที่หนูได้เก็บไว้แต่เนิ่นๆ เพราะว่าด้วยความตั้งใจ เพราะว่าหนูไม่เคยที่จะแบบซื้ออะไรให้พ่อเลย แล้วไม่ค่อยได้ซื้ออะไรให้พ่อด้วยซ้ำค่ะ แล้วก็ส่วนแม่ก็ให้ซื้อให้บ่อยอยู่ แต่ว่าซื้อให้ครั้งนี้ก็ ก็จะราคาแพงนิดนึง ด้วยความที่ว่าตั้งใจอยากที่จะให้แม่ด้วยช่วงปีใหม่ค่ะ ก็จะมี อ่า ก็จะเป็นกระเป๋ากับรองเท้าให้แม่ ส่วนพ่อก็เป็นเสื้อกับกางเกง เพราะว่าพ่ออ่ะคือโอ้โห พ่อนับได้เลยแบบบางปีก็แบบแทบที่จะไม่ได้มีเสื้อผ้าตัวใหม่ๆ พ่อก็จะใส่แค่แบบเสื้อผ้าตัวเดิมๆอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนหนูปีนี้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเอง แต่ว่าแค่ได้ซื้อให้กับคุณพ่อคุณแม่ แค่นี้ก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ ก็เป็นการเก็บตังค์ที่อดออมมากๆนะคะ กว่าจะได้มา แต่มานี้ก็หมดไปหลายพันอยู่ค่ะ แล้วก็ถ้า เอฟ ซี จะถามว่า เฮ้ย ทำไมต้องซื้ออะไรให้เยอะขนาดนี้ด้วยอย่างเงี้ย ทำไมไม่เก็บตังค์ไว้เรียนเงี้ยค่ะ ก็มันเป็นความตั้งใจของลูกคนหนึ่งที่อยากจะซื้อให้นะคะ ส่วนเรื่องของการเรียนอะไรเดี๋ยวหนูก็ค่อยหาเก็บไปเรื่อยๆ เพราะหนูเองก็เวลาเก็บตังค์ก็จะแยกส่วนว่าอันนี้คือส่วนที่เราหามาได้เราแบ่งเก็บ แล้วก็แบ่งใช้ แบ่งเรียน แบ่งค่ากิน ค่าอยู่ ค่าไฟ ค่าหอ ค่าน้ำ แล้วก็ค่าที่จะที่เราอยากจะให้พ่อกับแม่อย่างเงี้ย หนูก็จะแบ่งเก็บไว้ใส่กระปุกอะไรออมไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็พอถึงวันที่ได้ให้แม่กับพ่อจริงๆก็น่าจะเป็นอะไรที่ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบยิ้มสุดๆเลยแหละนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ความเจ็บไม่ได้ความไข้อย่ามี แล้วก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเน้อ ส่วนหนูเองก็ไม่สบาย แต่ก็ใกล้จะหายแล้วแหละค่ะ ก็หวังว่าจะหายเร็วๆก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ ของเยอะเลยค่ะวันนี้ของเยอะมากๆ แล้วก็ซื้อเสื้อให้น้องโอโต้ด้วยนะคะ น้องออโต้ คือมันหาซื้อยากมากเสื้อของน้อง เพราะว่าน้องแค่ สองสาม เดือนเอง และถ้าเป็นเด็กอายุประมาณขวบสองขวบอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะหาซื้อได้ง่าย เพราะว่ามันเป็นช่วงกำลังวัยที่กำลังน่ารัก และเสื้อผ้ากำลังแบบมีให้ตัวเลือกเยอะ แต่ว่าอันนี้คือ สองสาม เดือนเองอะทุกคน แล้วหนูก็ต้อง มันมีแค่นี้อะ มันมีแค่ไม่กี่ กี่อย่าง มันมีแค่ไม่กี่ชุดที่ ที่ให้เลือก หนูก็เลือกเท่าที่แบบโอเคมันน่ารัก แล้วก็ชอบแหละ เออ ก็เลยเลือกให้น้องมานะคะ ก็ชุดออโต้ก็น่าจะหมดประมาณ เอ่อ ร้อย ร้อย สองร้อย ประมาณสักสามกับสี่ สาม สามสี่ร้อยได้นะคะ มันก็ดีอยู่เพราะว่าซื้อให้น้อง ให้หลานสิ พูดผิดให้หลาน เพราะหนูเป็นน้า เออ หนูเป็นน้าแล้วนะคะ พี่อูก็แต่งงานแล้ว พี่ชายหนูก็แต่งงานแล้ว ก็เหลือแค่หนูนี่แหละ แฟนก็ไม่มี แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้คิดที่จะหาแฟนก็เป็นโสดกับพี่พี่ เอฟ ซี ไปก่อน เพราะว่าหนูก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ยังเป็นโสดอยู่เหมือนกัน และหนูเองก็จะเป็นโสดเป็นเพื่อนกับทุกๆคนก่อน ทุกคนก็อย่าเพิ่งรีบมีแฟนแล้วกัน ถ้ามีแล้วก็รีบบอกด้วย หนูจะได้ไปงานแต่ง ถ้าแต่งงานแล้วก็อย่าลืมชวนน้องตุ๊กตาด้วยนะคะ ไม่ใช่อะไรนะ อยากไปถ่ายคอนเทนต์ <laughs> ล้อเล่นนะ อันนี้ก็นั่งแท็กซี่กลับนะคะ กลับจากที่นี่ไปที่มอประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทถึงที่มอ ก็แป๊บเดียวก็ถึงนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นาน <sighs> ง่วง เดี๋ยวกลับไปเตรียมของอะไรหลายๆอย่าง เพราะว่าเดี๋ยวหนูก็ต้องรีบเก็บของอะไรให้เสร็จ เพราะว่า ก็ออกเดินทางแล้ว อีก เดี๋ยวอีกแป๊บๆก็ออกเดินทางแล้วค่ะ ไม่นาน โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าถึงหอแล้วจะบอกนะคะ นี่ก็นั่งรถแท็กซี่ไป ตื้อตื้อตื้อ เอฟ ซี ถามว่า บางคนถามหนูว่า พ่อน้องตุ๊กตาชอบสไตล์การแต่งตัวแบบไหน พ่อหนูชอบสไตล์การแต่งตัวแบบคาวบอยคาวบอยค่ะ พ่อเป็นคนชอบแบบอะไรที่มันคาวบอยคาวบอย แล้วพ่อก็ชอบใส่พวกกางเกงยีนกับเสื้อยีน หนูก็เลยได้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตแจ็คเก็ต แล้วก็กางเกงยีนให้พ่อค่ะ สองตัวนี้ก็โอ้โห เป็น เป็นพันแล้วอะ แล้วก็กระเป๋าแม่กับรองเท้าแม่ก็เป็นพันแล้วค่ะ แต่นั่นแหละ วันนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะคะ <laughs> มันต้องเอาเงินส่วนตัวที่นอกเหนือจากเก็บอีกมา มา มารวมมาจ่ายอีก แต่ก็ตอนที่ซื้อให้ก็คิดว่าแม่กับพ่อคงชอบแหละ ก็ยิ้มไปมีความสุขไปตอนซื้ออย่างเงี้ยค่ะ ถ้าได้เห็นตอนที่พ่อกับแม่ได้ใส่ได้อะไร หนูยิ่งจะมีความสุขไปมากกว่านี้ หนูมีพ่อคนเดียว หนูมีแม่คนเดียว หนูก็ต้องดูแลแล้วก็เอาใจใส่ท่านให้มากๆ ถ้าหนูไม่รักท่าน แล้ว แล้วจะให้หนูไปรักใคร รักที่บริสุทธิ์ก็รักจากพ่อกับแม่ แต่ถ้าหนูไม่ดูแลท่าน แล้วใครล่ะจะดูแลท่านใช่ไหมคะ เพราะท่านก็มีแค่ลูก พ่อกับแม่ก็มีแค่ลูก ตอนเป็นเด็กพ่อกับแม่ก็ดูแลหนู โตมาหนูก็ดูแลดูแลท่าน เนาะ ชีวิตคนเรา บ้านอยู่ตรงข้ามนาวาใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ตอนนี้ก็ มาถึงหอแล้วนะคะ เดี๋ยวกลับไปเตรียมกระเป๋าอะไรให้เสร็จ ก็เดินทางกลับลาวกันค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รักและเป็นห่วง หนูก็ไม่สบายแต่หนูก็ฝืนตัวเองอยู่เนี่ย เพราะว่า หนูจะกลับไปใส่น้ำที่ลาว เพราะว่าหนูใส่ที่ไทยไม่ทัน หนูต้องกลับไปใส่ที่ลาว เพราะหนูเหนื่อยมาก ใส่ให้มันแข็งแรง ถึงหอแล้วเด้อ สวัสดีค่ะ
มาเหรอ
มานานแล้วค่ะ อันนี้ออกไปข้างนอกซื้อของเฉยๆค่ะ ใส่แมสนะหนูหายใจไม่ออก ถึงหอแล้วค่ะ ฉันเพิ่งรู้ เหนื่อย แต่ก็ดีใจหนูซื้อของให้แม่ มาดูกระเป๋าตังค์ เดี๋ยวตอนนี้เริ่มจะสงสารตัวเองละ ฮ่า เดี๋ยวให้ทุกคนดูกระเป๋าตังค์ นี่หนูเก็บตังค์ไว้ในนี้ แต่ไม่มีเหรียญหรอกเพราะว่า แน่นอยู่นะ อันนี้เก็บไว้ ยามฉุกเฉินเด้อ ถ้าว่ามีตังค์ต้องมาเคาะมาแงะงัดเอาไว้ตัวนี้แหละ อยากได้อะไรก็ต้องเก็บตังค์ไว้นะคะ เราก็ค่อยไปหาซื้อในสิ่งที่เราอยากได้ จะได้ไม่ต้องขอตังค์พ่อกับแม่ แต่โดยปกติที่ผ่านมา หนูก็ไม่ได้ขอตังค์พ่อกับแม่อยู่แล้ว แต่แม่กับพ่อต้องภูมิใจนะคะที่มีลูกสาวน่ารักขนาดนี้